นางเอกดังร้องไห้เลย หลังอ่านโพสต์ภรรยาดีเจโก เขียนถึงสามี อ่านจบร้องไห้เลย หลังจากที่ดีเจโกหรือตีนเรืองกิจรัตนกุลเสียชีวิตจากการตกจากที่สูง และมีการจัดพิธีศพที่ศาลาสาม วัดปริวาสราชสงคราม ซึ่งมีคนในครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนๆ ทั้งคนในวงการบันเทิงและนอกวงการบันเทิง มาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก ล่าสุดภรรยาของดีเจโกก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมถึงสามีที่จากไป โดยมีข้อความดังนี้ ไหนบอกจะแก่ไปด้วยกันไงล่ะ รักนะ เขารู้ว่าเธอก็รู้ว่าเขารักเธอมากขนาดไหน และเขาก็รู้ว่าเธอรักเขา และเรนมากขนาดไหน เขาจะดูแลเลนเลนให้ดีที่สุด จะเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีให้ได้ จะเข้มแข็งอย่างสุดหัวใจเท่าที่ผู้หญิงคนนี้จะทำได้ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะ หลับให้สบาย พักเยอะๆ ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะไอตูด ไปเป็นเทวดาอยู่บนดาวคอยปกป้องเลนเลนก็พอ ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณที่ทำให้เขามีความสุข แม้ย้อนกลับไปได้ สุดท้ายฉันก็อยากใช้ชีวิตคู่กับเธออยู่ดี ขอบคุณที่ทำให้เขามีเรน มีคนนิ่ง เธอ ทำให้เขาไม่เหงาเลย บันเทิงตลอดเวลา เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ อวยพรเขาด้วยนะ คำนี้เธอพูดบ่อยๆ วันนี้ขอยืมหน่อยนะ รักเธอนะที่รัก ซึ่งภายหลังได้มีคอมเมนต์ทั้งแฟนๆ และเพื่อนดารา สะเทือนใจกับโพสต์นี้จำนวนมาก รวมไปถึงเชียร์ฑิฆัมพรที่บอกว่า อ่านแล้วน้ำตาไหลเลย เป็นกำลังใจให้ครอบครัวมากๆเลยนะคะ